ชื่อเรื่องว่า ทาเด็กชายผู้ไม่มีขาขวา ทาเป็นเด็กชายที่ไม่มีขาขวาตั้งแต่เกิด เวลาเดินเขาจะต้องใช้ไม้เท้าพยุงตัวแล้วค่อยๆเดิน ตอนเย็นของทุกๆวัน ทากับเพื่อนๆของเขาก็จะไปสวนสาธารณะกัน แต่ว่าทาไปวิ่งเล่นเหมือนเพื่อนคนอื่นๆไม่ได้ เลยนั่งเฝ้าและเชียร์เพื่อนคนอื่นๆ แต่พวกเพื่อนๆของเขาชอบเล่นกันจนลืมเวลา เลยกลับบ้านช้าและถูกพ่อกับแม่ดุ วันหนึ่ง ทาเบื่อที่จะต้องนั่งเฝ้าเพื่อนๆ เลยมาเดินเล่น แล้วอยู่ดีๆก็มีคนตะโกนว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีโจรขโมยนาฬิกา ทาเห็นเลยเอาไม้เท้าของตัวเองขัดขาโจร ทำให้โจรสะดุดล้ม และก็มีนาฬิกาที่โจรขโมยกระเด็นออกมา เจ้าของร้านขายนาฬิกาเลยมาจับโจรและเอานาฬิกาไปไว้ที่เดิม คนขายนาฬิกาถามทาว่าเธอเป็นคนจับโจรใช่ไหม ทาตอบว่าไม่ใช่หรอกครับ ผมแค่เอาไม้เท้าขัดขาโจรไว้เท่านั้น คนขายนาฬิกาก็บอกว่า ถึงแม้เธอจะไม่ได้วิ่งไล่จับโจร แต่เธอก็ช่วยเอาไม้เท้าขัดขาเขา แต่เธอก็ได้ช่วยจับโจร และคนขายนาฬิกาก็ได้ให้ของรางวัลทาที่ช่วยจับโจรเป็นนาฬิกาที่ทาอยากได้ เขาจึงเลือกนาฬิกาไปหนึ่งเรือน และเวลาเขาไปเฝ้าเพื่อนๆที่สวนสาธารณะ เขาก็จะคอยดูเวลาและเตือนเพื่อนๆว่าถึงเวลากลับบ้านแล้ว เพื่อนๆเลยรักทามาก เพราะว่าเวลาเขากลับบ้านไปก็ตรงเวลาและไม่ถูกคุณพ่อกับคุณแม่ดุ